โอ้ยปลาจริงด้วยเว้ยปลาจริงด้วยเว้ย วันนี้นะครับพาเจ้า เขียดบัวมานะครับน้ำหนัก10 กรัมนะครับตัวนี้ ลูกหมุนจะเป็นลูกหมุนตัวใหญ่นะครับเบอร์4ซึ่งแข็งแรงมากนะครับเหยื่อตัวนี้แล้วก็ ทำระยะได้ไกลมากส่วนคันก็จะเป็นคันฮอลิเดย์นะครับ คันฮอลิเดย์บวกกับสายมาเซียแบ็กกิตนะครับ P2 วันนี้ไม่ได้ใช้ใหญ่นะครับ โอเคเดี๋ยวไปตามผลงานกันนะครับวันนี้ว่ามีตัวหรือเปล่านะครับ ดูหมายนะครับสภาพหมายนะครับ เหยื่อที่ใช้เป็น เจ้าเขียดบัวตัวนี้ครับมันสามารถลุยสวะได้ดีดีมากๆนะครับ แนะนำเลยแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆน้าๆใช้เนี่ยก็แนะนำให้เซตฮุกนะครับช่วงวัดปลาให้ออกแรงหน่อยนะครับเพราะว่า ทำมาแนบเลยนะครับ โอเคไป ไปแล้ว โอ้ย โอ้ย นึกว่าโดนหลอกมาแล้ว นี่ปลาช่อนไซส์สวยเลยครับ โอ้โหดู รีบวัดนะครับเพราะว่าหมายเนี่ยมันเป็นบัวถ้าเกิดส่งนานมันไปมุดแล้วก็วน พวกบัวพวกอะไรแบบนี้เอาตัวยากนะครับก็ กัดปุ๊บลดคันแล้วก็วัดเลยนะครับแนะนำให้วัดกระแทกแรงๆหน่อยนะครับแต่ว่าตาเบ็ด 2 โอมันติดง่ายอยู่แล้วครับโอเค ฝากคันด้วยนะครับคันฮอลิเดย์นะครับ อย่าเขียดบัวถ่ายรูปนิ่ง โอ้ยหลุดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระจุกเลย กระจุกเลย ไอ้ชโน โอ้ยคานาลี ยกไปก่อน โอ้โห ดู นี่เข้าใจว่าเป็นปลาช่อนนะวิ่งมากัด อมไปมิดเลย โอ้ย gripper ดีกว่าไอตัวนี้มันเสี่ยง ไอตัวนี้เขี้ยวมันแหลม แป๊บรอแป๊บ ดูมัน นี่ นะครับ ให้ดู นี่เป็นเขียดบัวนะครับ 4.5 หนัก 10 กรัมนะครับ มันไม่มีทางเลือกนะครับต้องตีกับกบยางนะครับเพราะกบไม้ มันแทบจะไม่มีช่องเลยนะครับก็ชะโดปนกับช่อน ไม้นี่เป็นชะโดมาจัดการนะครับฝากคันด้วย คันฮอลิเดย์นะครับสายมาเซียแบ็กกิต คันนี้ผมใช้ตลอดเลยนะครับคู่กับคันล็อกกี้นะครับถ้างานใหญ่หน่อยก็จะใช้คันฮอลิเดย์นะครับ ส่งใหญ่ได้ใกล้ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปนิ่งกัน โอ้ยมาจริงด้วยเว้ย โอ้ยมาจริงด้วยเว้ยมาจริงด้วยเว้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย มาจริงด้วยเว้ยมาจริงด้วยเว้ย อย่ามุดนะเว้ย โอ้ยคานอริเดย์นี่ไง โอ้ย โอ้ย ยกเลย ไปยากมาก โอ้ย โอ้โหได้ตัวยากมากครับ เพราะมันอยู่ในที่แน่นจริงๆ ดู ใสสามมีครับตัวนี้
ใช้กบสายดีกว่า กบนี่มันเรียกไม่ใช่
กบสายน่าจะกินดีกว่าแต่ว่าได้ตัวยาก
มันตีได้ไกลด้วย
นี่ โอ้โห คือได้ตัวยากนะครับได้ตัวยากมากกบไม้เนี่ยแทบจะหมดสิทธิ์ไปเลยครับคือมันมีช่องกัดน้อยจริงๆพอกอเร็วๆกบไม้เนี่ยครับมัน กัดไม่แม่นนะครับนี่ใช้เกียดบัวกระดกกระดกเอานะครับตัวนี้กินสาหร่ายแน่นเลยเดี๋ยวให้ดู ดูความแข็งแรงของเหยื่อนะครับบวกทั้งตีไกลนะครับ เขียดบัวเดี๋ยวแข็งแรง อยู่ในป่าบัวนะครับต้องงัดอย่างเดียวเลยนะครับตัวแบบนี้ นี่โอ้โห คาโนลิเดย์ครับ สายเป็นP2มาเซียแบ็กกิตนะครับส่วนสายหน้าวันนี้ใช้40 ปอนด์ ของมาเซียเหมือนกันนะครับ นึกว่าจะโดนหลอกมาแล้ววันนี้ ได้ตัวจนได้โอเคเดี๋ยว จะไปหาต่อไหมเนี่ย ถ่ายรูปนิ่งกัน
นี่ ตัวนี้ สองปลายปลาย เขียดบัว